สวัสดีค่ะ เชียร์ที่คำพรเองนะคะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ของ ซายเอส ด้วยนะคะ Chame ซายเอส นะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Chame ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับตอนนี้ก็คุณกำลังอยู่กับช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนของ Chame เราเองซึ่งคือ Chame Innovation นะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็เข้ามาดูได้ที่ Instagram ของ Chame Innovation รวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ชาเม่อินโนเวชั่น ดอท คอม นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเขาบังคับให้ดิฉันมาพูดนะคะ ว่าเขามีช่องทางแล้วกับการรับบัตรเครดิตได้นะคะ โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นก็มีจัดให้กับลูกค้าตลอดเวลานะคะ มีอะไรอีกไหมนะคะ
แค่นั้นค่ะ
แค่นั้นนะคะ
ส่งฟรีด้วยค่ะ
อ๋อ ส่งฟรีด้วยนะคะ ก็อยากจะให้มาอุดหนุนกับช่องทางที่แสนสะดวกสบายนี้กับ Chame Innovation นะคะ ไม่ต้องมายุ่งกับ Chame Thailand แล้วก็ได้นะคะ ซื้อกับเขาไปเลยค่ะ ซื้อให้หมดไปเลยนะคะ ให้เขาได้จงเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะเราเล่นนะคะ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่ ได้นำเสนอแล้วก็ได้รองรับกับลูกค้า Chame ที่น่ารักทุกๆคนไปตัดออกเอาเองนะคะไอ้ที่ใช้ไม่ได้ก็ตัดออกให้หมดเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นการ service นะคะที่ให้กับความพิเศษของลูกค้านั่นเองนะคะ สิบห้า วินาทีก็ไปตัดให้วุ่นวายไปเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับช่องทางนี้ค่ะ รับรองว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆตลอดเวลาใช่ไหมคะ ติดตามมาแล้วกันกับ
ค่ะ
Chame Innovation ค่ะ